เรื่องย่อละครเรื่องแสนรัก อี พี ที่ ยี่สิบ ออกอากาศวันจันทร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ครบรอบวันเกิดของรวี รับบทโดยกองทัพพีคในปีนี้ ราณีซึ่งรับบทโดยพีพีปุญญ์ปรีดี ก็พยายามนัดรวมครอบครัวเพื่อเป็นของขวัญให้กับสามี แต่ก็โดนทุกคนปฏิเสธ ทางด้านรณกร รับบทโดยตี๋ธนพล ได้ไปขอให้เหมย ที่รับบทโดยต่ายเพ็ญพักตร์ ช่วยจัดการเรื่องงานแต่งงานใหม่เพื่อสร้างภาพลักษณ์ก่อนลงเล่นการเมือง ส่วนเฉิน รับบทโดยสิงโตสกลรัฐ ก็พยายามหาทุกวิธีเพื่อมากลั่นแกล้งโรงแรมของรวี ส่วนรัก รับบทโดยมีนพีรวิทย์ ก็จับได้ว่าถูกทับ ซึ่งรับบทโดยเป็นไต๋ณัฐนิช กับจันแรมที่รับบทโดยเอนจอยธิดารัตน์ ต้มตุ๋นตามไปชกหน้าทับต่อหน้าลูกค้าร้านเพชร ฉัตร รับบทโดยเก่งชัชวาล กับโฉมฉวี ที่รับบทโดยเมนิสาชล เจอต่อเข้าซะแล้ว เพราะรณกรแอบล่วงรู้ความสัมพันธ์เกินพี่น้องของทั้งคู่จากบัญชา ทางด้านดวงพร รับบทโดยฟอร์จูนกนกกาญจน์ ก็เดินหน้าที่จะฟ้องหย่า แม้แต่เหมยก็ยังไหวไม่อยู่ พักการประสานรอยร้าวพี่น้องต้องหันมาตั้งรับแก้ปัญหา เพราะปัญหาต่างถาโถมมาที่สามตีพี่น้องกันครบทุกคน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมความสนุกสนานของแสนรัก ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus